สวัสดีครับผมผมช่างบอยแห่งอู่สอ บี เอ็ม ก็ ก็คือทางอู่ของเราก็ เน้นซ่อมในส่วนของพวก บี เอ็ม กับ mini เราเน้นสอง สองยี่ห้อเป็นทีมงานในส่วนเฉพาะทางในส่วนของ บี เอ็ม กับ mini ก็คือรองรับในส่วนของจังหวัดใกล้ตอนบนภาคเหนือตอนบนส่วนมากที่หมดในส่วนของ ดี ไอ จากบริษัทก็ลูกค้าก็จะเข้ามาที่นี่เพราะในส่วนของเรา คือบุคลากรกับในส่วนของเรื่องอะไรค่อนข้างครบแล้วก็ในส่วนของอะไรทุกชิ้นของเราก็มีรับประกันครับส่วนมากลูกค้าก็ ปากแบบไปพูดแบบปากต่อปาก ส่วนของเรื่องประสบการณ์ในส่วนของซ่อมรถ บี เอ็ม ก็สิบปีสิบปีน่าจะได้ก็ตอนแรกๆก็อยู่ข้างในมีฮออยู่ประมาณสองตัวสามตัวก็ สี่ห้า ปีวันนี้ก็เริ่มขยายออกไปข้างนอกไม้ตอนนี้มีทั้งหมดก็น่าจะประมาณหกตัวกับตัวรับประกันสินค้าที่เราทำไปในส่วนของตัวนี้ก็อะไรทุกชิ้นเรารับประกันให้ลูกค้าเรื่องอะไร เรื่องบุคลากรของเราพวกนี้เราพร้อมอยู่แล้วในส่วนของด้านไอ้คอมตรวจวิเคราะห์ตรวจเช็ควิเคราะห์อะไรพวกนี้แล้วก็มีห้องในส่วนห้องรับรองลูกค้าที่เข้ารถเข้ามาใช้เวลานานก็พักรอได้หรือว่าจะออกไปข้างนอกแบบไปธุระเราก็มีบริการส่งลูกค้าด้วยภายในเชียงใหม่การรับรถถึงบ้านด้วยครับผมส่วนมากที่ในส่วนของลูกค้าที่หมด บี ดี ไอ จากบริษัทมาปุ๊บก็คือเราจะถามลูกค้าว่าในส่วนของตัวนี้ น้ำมันพี่จะใช้ในเกรดของบริษัทอยู่ไหมถ้าเกิดในส่วนของเรานี่เราใช้ในส่วนของตัว synthetic เหมือนกันแต่เป็นยี่ห้อ Motul ลูกค้าส่วนมากก็ตกลงก็ใช้ Motul เพราะราคาต่างจากของบริษัทค้าใช้ไปแล้วส่วนมากที่ตอบกลับมาก็โอเคนะครับผมวิ่งลื่นดีไม่มีปัญหาที่นี่ทำได้แน่นอนครับผมตัวนี้ทุกอย่างยกเว้นสี ข้อพ่นสีไม่ทำครับของตัว บี เอ็ม กับ Mini นี่เราซ่อมในช่วงล่างเครื่องยนต์ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในส่วนของระบบของตัวรถทั้งหมดระบบเกียร์ครับเราทำได้ทั้งหมดครับผมตัวนี้พร้อมกับรับประกันในส่วนของตัวส่วนที่ เราทำการซ่อมไปครับในส่วนของตัวมินิกับตัว บี เอ็ม ถ้าเกิดว่าใช้เบอร์ถ้าเกิดว่าไปที่ไหนไม่จบมาหาเราในส่วนของตัวมินิตัว บี เอ็ม เราทำจบทุกรายครับผมเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์แล้วก็หยุดวันอาทิตย์กับวันนักขัตฤกษ์ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งหากต้องการติดต่อในส่วนของทางอู่ก็มีอยู่สองเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด ส่วนอีกเบอร์ก็เป็นเบอร์ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ก็มี Facebook ก็ส บี เอ็ม เลยครับผม ครับยินดีให้บริการครับผม